สวัสดีครับ ฟังสบาย กับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง ตอบปัญหาธรรมะ ดูก่อนผู้เห็นภัย ในสังสารวัฏทั้งหลาย กิจใด ที่ศาสดา ผู้แสวงหาประโยชน์ ผู้อนุเคราะห์ เกื้อกูลแก่สัตว์โลก พึงกระทำแก่เหล่าสาวก เราตถาคต ก็ได้กระทำกิจเหล่านั้น แก่พวกเธอทั้งหลายแล้ว ดูก่อนท่านผู้เห็นภัย ในสังสารวัฏทั้งหลาย นั่นโคนต้นไม้ นั่นเรือนว่าง ขอเธอทั้งหลาย จงเพ่งพินิจอย่าประมาท อย่าต้องเป็นผู้เดือดร้อนใจ ในภายหลังเลย นี่คืออนุสาสนี ของสำหรับเธอทั้งหลาย การภาวนา เจริญภาวนาเป็นทางลัดที่สุด ที่จะทำให้เกิดความบริสุทธิ์กายวาจาใจ ถ้ามีความบริสุทธิ์มาก บุญกุศลก็เกิดขึ้นมาก ถ้ามีความบริสุทธิ์น้อย บุญกุศล ก็ลดหย่อนลงตามความบริสุทธิ์เป็นบ่อเกิดแห่งความสุข เป็นสิ่งที่สั่งสมได้ การเจริญภาวนาทุกๆวัน เป็นการเพิ่มเติมความบริสุทธิ์ ซึ่งจะทำให้เราเข้าถึงสุขที่แท้จริง อันเป็นสิ่งที่ทุกชีวิตล้วนแสวงหา เราจึงควรหมั่นเจริญภาวนา เพื่อให้ชีวิตของเราเข้าถึงความสุข และความบริสุทธิ์ที่แท้จริง มีวาระพระบาลีใน กลการนุสาสนีสูตรว่า ดูก่อน ท่านผู้เห็นภัยในสังสารวัฏทั้งหลาย กิจใดที่ศาสดา ผู้แสวงหาประโยชน์ ผู้อนุเคราะห์ เกื้อกูลแก่สัตว์โลก พึงกระทำแก่เหล่าสาวก เราตถาคต ก็ได้กระทำกิจเหล่านั้นแก่พวกเธอทั้งหลายแล้ว ดูก่อน ผู้เห็นภัยในสังสารวัฏทั้งหลาย นั่นโคนไม้ นั่นเรือนว่าง ขอเธอทั้งหลาย จงเพ่งพินิจอย่าประมาท อย่าต้องเป็นผู้เดือดร้อนใจในภายหลังเลย นี่คือ อนุสาสนีของเรา สำหรับเพื่อเธอทั้งหลาย วิวัฒนาการของโลกได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่หยุดยั้ง มีหลายสิ่งหลายอย่างที่บ่งบอกถึงความสามารถ ที่ไม่มีขีดจำกัดของมนุษย์ แต่ก็มีหลายสิ่งที่แตก ที่แสดงให้เห็นว่า มนุษย์ยังไม่ได้รับการพัฒนาจิตใจที่สูงขึ้นเท่าที่ควร เพราะการพัฒนาคุณภาพ ชีวิตให้สูงขึ้นนั้น ต้องเริ่มจากการพัฒนาใจให้สูงส่ง สูงจากเรื่องที่ชาวโลกทั่วไป เขาข้องเกี่ยวกันคือเรื่องของการหมกมุ่นอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ธรรมารมณ์ต่างๆ ที่ไม่เป็นสาระแก่นสาร เป็นบ่วงที่ทำให้เกิดความเป็นบ่วงใย เป็นกังวลอยู่ตลอดเวลา การมุ่งขจัดกิเลสอาสวะออกจากใจ ด้วยการหมั่นฝึกฝนใจให้สะอาดบริสุทธิ์หยุดนิ่ง เป็นสิ่งที่พระบรมศาสดาทรงตอกย้ำ ทั้งตรัสเป็นอนุศาสนี คือตามคำสอนแล้วสอนอีก ตลอดพระชนมายุพระองค์ เมื่อได้บำเพ็ญอัตหิตประโยชน์ ด้วยการแสวงหาหนทางหลุดพ้นได้แล้ว ทรงบำเพ็ญปรหิตประโยชน์ เพื่อสันติสุขของชาวโลก และสรรพสัตว์ทุกหมู่เหล่า อาศัยมหากรุณาอันไม่มีประมาณ สั่งสอนเวไนยสัตว์ให้รู้และตรัสรู้ธรรม ตามพระองค์ได้เข้าพระนิพพานกันนับไม่ถ้วน แม้มนุษย์โลกยังเป็นกามาวจรภูมิ ที่ยังข้องเกี่ยวอยู่กับเรื่องกาม กิน เกียรติยศ ชื่อเสียงต่างๆ ซึ่งยังมีความเกี่ยวพันอยู่กับเบญจกามคุณ อันเป็นเหยื่อล่อของพญามาร ที่ลุ่มหลงให้ยึดติด เหมือนลิงติดดัง ที่ไม่สามารถสลัดหลุดออกจากยางเหนียวได้ ถ้าหากมนุษย์รู้วิธีการดำเนินจิตเข้าสู่กลางของกลางภายใน เอาใจเข้าไปตั้งไว้ที่ศูนย์กลางกาย ยึดติดในพระรัตนตรัยภายใน เมื่อนั้นมนุษย์จะเป็นอิสระเป็นตัวของตัวเอง เป็นผู้ที่พญามารบังคับบัญชาไม่ได้ พระพุทธองค์จึงสอนว่า นั่นโคนไม้ นั่นเรือนว่าง โน่นล้อมฟาง พวกเธอทั้งหลายจงหมั่นประกอบความเพียร อย่าประมาทในชีวิต จะได้เป็นผู้ไม่ต้องเดือดร้อนใจในภายหลัง ในสมัยพุทธกาล เป็นยุคของผู้มีบุญลงมาเกิด เมื่อรู้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จอุบัติขึ้นในโลก ได้มีผู้ตัดสินใจสละโลก ออกบวชเป็นภิกษุ ภิกษุณี ตามพระองค์ เพื่อสาระที่แก่นแท้ที่แท้จริงของชีวิตกันมากมาย เพราะรู้ว่า ชีวิตไม่ใช่เกิดมาเพียงเพื่อทำมาหากินเท่านั้น แต่เกิดมาเพื่อแสวงหาหนทางแห่งความหลุดพ้น แสวงหา พระรัตนตรัย ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันประเสริฐ เพื่อชีวิตจะได้ปลอดภัย จากวัฏฏะทุกข์นั่นเอง ครั้งนั้น มีลูกของเศรษฐี ได้สนทนากันในเรื่องที่ว่า ทำอย่างไร จะหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด เมื่อไม่รู้วิธี จึงได้ชักชวนกันออกแสวงหาธรรมะ กับครูบาอาจารย์ที่มีชื่อเสียง เมื่อได้รับการแนะนำจากอาจารย์ให้มาถามปัญหาธรรมะกับพระบรมศาสดา จึงพากันเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ทุกคนต่างมาพร้อมกับคำถาม ที่ค้างคาใจมานาน อยากจะสนทนาธรรมกับพระพุทธองค์ ด้วยหวังว่า เมื่อได้ฟังถ้อยคำตอบหรือเมื่อได้ฟังคำตอบแล้ว จะนำไปปฏิบัติ ประพฤติตาม นันทมานพได้ทูลถามว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า สมณพราหมณ์บางพวก กล่าวความบริสุทธิ์ ด้วยความเห็นบ้าง ด้วยการฟังบ้าง ด้วยศีลและพรตบ้าง ด้วยมงคลที่ตื่นข่าว เป็นต้น เป็นอันมาก สมณพราหมณ์เหล่านั้นประพฤติอยู่ในทิฏฐิของตน ตามที่ตนเห็นว่า เป็นเครื่องบริสุทธิ์นั้น ข้ามพ้นชาติ และชราได้ไหม ขอพระองค์ได้ตรัสตอบบอกความข้อนั้นแก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด พระบรมศาสดาตรัสว่า ดูก่อนนันทะ ผู้กล่าวความบริสุทธิ์ด้วยความเห็นบ้าง ด้วยการฟังบ้าง ด้วยศีลและพรตบ้าง ด้วยมงคลตื่นข่าวบ้าง ชนเหล่านั้นประพฤติอยู่ในทิฏฐิของตน ตามที่เห็นเป็นเครื่องบริสุทธิ์ก็จริง แต่ชนเหล่านั้นยังข้ามพ้นชาติและชราไม่ได้ ชนเหล่าใดละเสียซึ่งรูปที่เห็นแล้วก็ดี เสียงที่ได้ฟังแล้วก็ดี อารมณ์ที่รับรู้แล้วก็ดี และเสียแม้ซึ่งศีลและพรตทั้งหมดก็ดี ละเสียซึ่งมงคลตื่นข่าว เป็นต้น เป็นอันมาก ทั้งหมดก็ดี กำหนดรู้ตัณหาแล้ว เป็นผู้หาอาสวะมิได้ คนเหล่านั้นแล ข้ามห้วงน้ำคือโอคะได้แล้ว เหมกะมานพทูลถามปัญหาว่า เมื่อก่อนอาจารย์บางพวกได้พยากรณ์ลัทธิของตนแก่ข้าพระองค์ว่า เหตุนี้ได้เป็นมาแล้วอย่างนี้ จักเป็นอย่างนี้ คำพยากรณ์ของอาจารย์ไม่ถูกต้องไปทั้งหมด และไม่แจ่มแจ้ง คำพยากรณ์นั้นกลับเป็นเครื่องนำความฟุ้งซ่านให้เพิ่มขึ้นยิ่งขึ้น ขอพระพุทธองค์จงตรัสบอกธรรมเป็นเครื่องกำจัดตัณหา อันซ่านไปในอารมณ์ต่างๆในโลกนี้ แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสตอบว่า ดูก่อนเหมกะ ชนเหล่าใดได้รู้ทั่วถึงจนถึงบท คือนิพพานอันไม่แปรผัน เป็นที่บรรเทาฉันทราคะในรูปที่ได้เห็น เสียงที่ได้ฟัง และสิ่งที่ได้รับรู้ เป็นผู้มีสติมีดวงตาเห็นธรรม ดับกิเลสแล้ว ชนเหล่านั้นสงบระงับแล้ว มีสติข้ามตัณหา อันซ่านไปในอารมณ์ต่างๆในโลกได้แล้ว ชตุกันนีมานพ ทูลถามปัญหาอีกว่า ข้าแต่พระองค์ ผู้มีพระเนตรคือพระสัพพัญญูนุตญาณ อันเกิดพร้อมแล้ว ขอพระองค์ตรัสบอกทางสันติแก่ข้าพระพุทธองค์ ตามความเป็นจริงด้วยเถิด เพราะว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงมีเดช ครอบงำกามทั้งหลาย เหมือนพระอาทิตย์ ที่มีเดชคือรัศมี ครอบงำมณฑลปฐมพี ล่องลอยไปในอากาศ ขอพระองค์จงตรัสตอบ คำเครื่องละชาติ และชราแก่ข้าพระองค์ ผู้ปัญญาน้อยด้วยเถิดพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสตอบว่า ดูก่อนชตุกัณณี ท่านได้เห็น ซึ่ง เนกขัมมะ โดยความเป็นธรรมอันเกษมแล้ว จงนำความกำหนัดในกามทั้งหลาย ออกไปเสียให้สิ้นเถิด กิเลสชาติเครื่องกังวลที่ท่านยึดไว้ ด้วยอำนาจตัณหาและทิฏฐิ ซึ่งควรจะปลดเปลื้องเสีย อย่ามีแล้วแก่ท่าน อีกต่อไปเลย กิเลสเครื่องกังวลใด ก็ไม่มีแล้วในกาลก่อน ท่านจงทำกิเลสเครื่องกังวลนั้น ให้เหือดแห้งเสียเถิด กิเลสเครื่องกังวลในภายหลัง อย่าได้มีแก่ท่าน ดูก่อนชตุกันนี เมื่อท่านปราศจากความกำหนัด ในนามและรูป โดยประกาศทั้งปวงแล้ว อาสวะทั้งหลาย อันเป็นเหตุ ให้ไปสู่อำนาจของมาร ก็จะไม่บังเกิดแก่ท่านอีกต่อไป นอกจากนี้ ยังมีการผลัดเปลี่ยนกันถามปัญหาพระพุทธองค์ จนครบทุกคน พระบรมศาสดา ทรงแสดงเมตตาตอบทุกเรื่อง เพราะเห็นว่า ทุกคำถาม ล้วนเป็นไปเพื่อ ให้ได้มรรคผลนิพพานทั้งสิ้น จากนั้นพระองค์ได้แสดงธรรม ที่ลึกซึ้งลุ่มลึกลงไปตามลำดับ ทำให้มนุษย์ทุกคน ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์สมความปรารถนากันทุกคน นี่เป็นเรื่องราวตัวอย่างของผู้ ปรารถนาความหลุดพ้น ที่ได้มีโอกาสสนทนาธรรมกับพระผู้มีพระภาคเจ้า และได้บรรลุธรรมเข้าถึงความเต็มเปี่ยมของชีวิตกัน ดังนั้น การสนทนาธรรม เรื่อง อย่างไรใจจะหยุด อย่างไรใจจะนิ่ง เป็นกรณียกิจที่สำคัญ ที่พวกเรา ควรจะให้ความสำคัญเป็นพิเศษ ใจของเรา จะได้ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่หลงไหลไปตามกระแสโลก ถ้ามนุษย์หันกลับมาสนทนา ในเรื่องการพัฒนาจิตใจ อย่างแท้จริง โลกนี้ จะศิวิไล น่าอยู่น่าอาศัยเป็นสถานที่เหมาะต่อการสร้างบารมี กว่านี้ อีกหลายเท่า อีกทั้ง วัตถุประสงค์ในการเกิดมาของมนุษย์ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้สูงขึ้น จะเป็นสภาพที่ชัดเจนมาก แม้ปัจจุบันนี้ชาวโลกส่วนใหญ่ จะวนเวียนพูดคุยกันซ้ำๆซากๆในเรื่อง การทำมาหากิน หรือคุยกันในเรื่อง ที่จะทำให้ได้มาซึ่งลาภยศสรรเสริญก็ตาม เราก็ควรพูดคุยกันในเรื่อง ที่จะยกใจให้สูงขึ้น เช่นถามกันว่า วันนี้จะได้ตักบาตรไหม รักษาศีล ห้าครบหรือไม่ นั่งสมาธิแล้วกี่ชั่วโมง หรือนั่งธรรมะแล้ว หยุดนิ่งดีไหม ทำอย่างไรใจจะหยุดนิ่ง เห็นดวงธรรมะ เห็นองค์พระใสบริสุทธิ์ภายใน เหมือนที่คนอื่นเขาเห็นกัน พูดคุยกันแต่เรื่องที่จะทำให้จบสมบูรณ์หลุดพ้นอย่างนี้ จึงจะได้ชื่อว่าไม่ประมาท และให้ลงมือประพฤติปฏิบัติ มันฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง ควบคู่กันไปด้วย จะได้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายใน กันทุกคน ครับก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ